สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งครับ วันนี้พาพี่น้อง FC มาดู โคบัสซูครับ PC 100รุ่น 5 ของทีมงานพี่เหี่ยวโชคเจริญทรัพย์ ได้ทำการ ลอกดินหน้าดิน ออกขายงานชาวบ้านครับ ทำงานอยู่ที่อำเภอเหล่าเสือโก้ก ตำบลหนองบก กับโดยจานเต๋า อู้ ยังเร็วเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่าย คลิป รถรุ่นนี้มานาน โอ้เสียงเครื่องยังนิ่มมากเลยครับ ไม่มีโหลดไม่มีควันเลยครับ โอ้ รถคันนี้ไฟฟ้าตัดแล้วนะครับแต่ สภาพปั๊มสภาพเครื่อง ยังแรงๆยังเร็วอยู่ครับ ระบบการทำงานยังสมบูรณ์แบบเลยครับ มีรถวิ่งอยู่5 คันครับรถดำ ทีมงานออกนอกนู่นนะครับ เป็นการลอกดินก็ถือว่าไม่หนาไม่บางครับ เมื่อกี้พอตักได้ โอ้ สมบูรณ์มากครับ ระบบ ใส่ดินก็สวยงามครับ ไม่มากไม่น้อย งานเที่ยว ประมาณนี้สวยงามเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายดู ไม่ถ่ายมานาน ถ่ายให้พี่น้อง FC ดู ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่ง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ